ทำไรพี่
กำลังดูรถยุค เก้าสิบ อยู่ครับ ไอ้รถยุค เก้าสิบ เนี่ยเบนมันเรียกว่า King of เจ ดี เอ็ม ถ้าเป็น Mazda เป็นอะไร
ไอ เซเว่น
ถ้าเป็น Toyota
Supra
ถ้าเป็น Honda
เอ็น เอส เอ็กซ์
ถ้าเป็น Nissan ก็จะเป็น
Skyline
เป็น จี ที อาร์ ถูกไหมอ่าฮะ
จี ที อาร์
แต่วันนี้ครับ รถที่เรามาจอดตรงข้างหลังเรานี้
ครับ
และนี่คือ Toyota Supra แปดร้อย ม้าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม Dcar ครับ และนี่คือห่วงโซ่อาหารสูงสุดของค่าย Toyota และนี่คือ Toyota
Supra ครับพี่
ใช่แล้วครับ เมื่อกี้เห็น teaser ไปแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าเสียงของมันเนี่ยเร้าใจเสียเหลือเกินแน่นอนครับ
ครับ
คนที่เป็นแฟนๆของทางค่าย Toyota หรือเป็นแฟนของทางรถ เจ ดี เอ็ม อยู่แล้ว ก็รู้ว่าหัวใจของรถคันนี้คือเครื่อง
สอง เจ ครับพี่
แต่คันนี้ไม่ใช่ สอง เจ ธรรมดานะครับ คันนี้เป็น สอง เจ แปดร้อย ม้าเจ้าของเคลมมาแบบนี้ เดี๋ยวเราพาดูภายนอกก่อนนะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจาะทีละอย่างนะครับ
ได้เลยครับพี่
อ่ามาถึงในส่วนของภายนอกไฟหน้าเป็น
ไฟหน้าเป็น Minor Change แล้วครับพี่
ใช่ครับ ชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่ง Top Secret
Top Secret
นะ เป็นทรง Top Secret นะครับในส่วนเอาจริงนะ
ครับผม
ชุดแต่งแม่งตรงยุคเลย หมายความว่าแบบเนี้ยในยุค เก้าสิบ
ล้อนี้อ่า
อ่ะ อ่ะต้องล้อนี้ชุดแต่งนี้
ครับ
ล้อต้องสีนี้ด้วยนะ ชุดแต่งก็เป็นทรงของ Top Secret ทั้งหมด
ครับ
กันชนหน้า
เกิดข้าง
สเกิร์ตข้างหางหลังนะครับ
ครับ
ล้อหลังก็เป็น จี ที เอส นะครับอ้าวมาดูฝั่งท้ายรถกันบ้างครับมามาพูดถึงไฟท้ายกันบ้างครับเบสรถคันนี้นะครับ
ครับพี่
เป็นไฟท้ายรุ่น Minor Change เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นตา Toyota Supra Turbo
เทอร์โบ
นะครับ รถเป็นตัว Turbo เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
รถนะครับ พูดถึงกระจกหลังเนี่ยมันจะมีที่ปัดน้ำฝนด้วย ในยุคนั้นนะครับ รถแบบนี้กำลังฮิตเลย ในยุคของรุ่นน้องของตัวนี้ก็จะเป็นอะไรวะ Toyota Celica ป่ะ
เซริก้า
ใช่ไหม
ครับ
Toyota Celica อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นน้องรูปแบบค่อนข้างคล้ายกันมากแต่อันนั้นเป็นเครื่องขับหน้า
ครับผม ใช่ใช่เซก้าขับหน้า
แล้วจะมีขับสี่ด้วย แต่นี่เป็นเครื่องขับหลังแต่เครื่อง
ใช่ ครับ
สอง เจ สามพัน เทอร์โบ
ครับผม
ถูกไหมยุคนั้น แล้วเป็นเทอร์โบคู่ด้วย
ถูกครับพี่ ใช่ ถ้าเดิมๆนะ
เป็นเครื่องหกสูบ
ครับผม
ถูกไหมนะครับ
ใช่
คันนี้ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังเนื่องจากว่ามันเป็นกระจกแบบ slope ลงมาอย่างนี้
ครับ
ถูกไหมวิธีการเปิดของรถคันนี้ครับพอเปิดขึ้นรถ Toyota Supra จะเปิดท้ายแบบนี้อ่ะมาดูนี่นี่อันนี้มีพรมเดิมนะอันนี้คือพรมเดิมติดรถนะครับ
อ๋อผมติดรถเลยนะครับ
นี่หลายคนบอกว่าเฮ้ย Toyota Supra แม่งแบบไอ้ห่าเหี้ยรถเป็นแพงนี่มึง
ฟิวเจอร์บอร์ด
ไอโอมมึงทำเองหรือเปล่าฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นไม่กี่สิบบาทเดี๋ยวอันนี้คือโรงงานนะ นี่คือฟิวเจอร์บอร์ดโรงงานนะเว้ยแผ่นเหี้ยนี่แพงนะเจ็ดแปดพันนะ
คือ หาได้เปล่าไม่รู้ด้วย
เนี่ยแผ่นอย่างเงี้ยนี่คือโรงงานนะครับบอดี้ body ไม่ต้องถาม
ครบเลย
body คันนี้สวย body คันนี้สวยเลยฝั่งท้ายนี่สวยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับไปมาถึงในส่วนภายในกันบ้างดีกว่าครับเบสภายในก็ยังตรงยุคด้วยนะครับโดยเฉพาะเบาะชุดนี้ครับและนี่คือเบาะ
ครับพี่
Tomcat
ครับผม
Tomcat เนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดมีหลายสีแต่สีเหลืองเนี่ยจะได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ย
ครับพี่ พอเห็นบ่อย
คนหาเยอะมากใช่
เห็นบ่อย
ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสีเหลืองนะเห็นเป็นสีเหลืองแล้วส่วนใหญ่นะครับและราคาเนี่ยสมัยนู้นนะสมัยสักยี่สิบปีที่แล้วอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันก็อยู่ประมาณสักหกหมื่นป่ะ
ครับ ไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อ่ะแต่ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ใกล้เคียงป่ะประมาณนี้นะครับ
ครับใช่ครับ
ลักษณะของเบาะ Tomcat นะครับตัวนี้มันสามารถเป็นปั๊มลมปั๊มดันหลังได้
ครับผม
อ่ะนี่เดี๋ยวให้พี่เบสหยิบให้ดู
นี่
นี่ตัวนี้นะครับพอปั๊มเสร็จปุ๊บจะดันหลังขึ้นมาสำหรับคนที่นั่งสรีระไม่เข้าที่
ครับผม
บางคนบอกเฮ้ยบางทีนั่งชิดงอตัวเขาชอบแบบนั้นบางทีก็ชอบเบาะดันๆแบบนี้ก็ปั๊มขึ้นมาได้นะครับตัวนี้ปั๊มก็ใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับอ่ะพวงมาลัยเป็นไรครับพี่เบส
อ่า ใช้ได้ครับ เป็นนาดี้ก้านดอกไม้
อันนี้การดอกไม้แท้
เพิ่งเบิกด้วยตัวนี้
แท้แน่นอน
แท้ครับผม
แท้แน่นอนครับเกจวัดเป็นไรครับพี่เบส
เป็น Defi ครับ หกตัวครบชุด
อ่าครบชุดเลยแท้แน่นอน
แท้แน่นอน รถแบบนี้ทำคงทำเครื่องวันนี้ก็ต้อง
ต้องแท้อยู่แล้วใช่แล้วนะครับ
ต้องแท้ ต้องมาตรวัดต้องเป๊ะครับ
รถคันนี้ควบคุมด้วยกล่องอะไรครับ
กล่อง F คอนทอง สามจุดสาม นั่นเองครับพี่
อ๋อแสดงว่ากล่องใบนี้สามารถรับแรงม้าได้สูงมาก
ครับผมจูนได้เยอะ
นะครับพูดถึงคลัตช์อะคลัตช์อะ
คัดเป็น โอ เอส สองแผ่น
คลัตช์เป็น โอ เอส สองแผ่นอ่ะพูดถึงคลัตช์ โอ เอส ก่อน
ทำไมอ่ะ
บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าวอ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 
เมื่อกี้ติมวอ
ขอให้ปลอดภัยทั้งคนขับและคนนั่งสาธุ
สาธุครับ
คลัตช์พูดถึงคลัตช์ โอ เอส กันบ้างดีกว่าครับเบสในสมัยยุคของเราอ่ะ
ครับพี่ ครับ
อ่าคลัตช์เฮียเนี่ยเขาจะไม่เรียกว่า โอ เอส
เรียกว่า
คลัตช์กุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งเพราะอะไรพี่
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาเหยียบเนี่ยมันเหมือนรถพังเว้ยมันจะดังเก้งเกงผมไม่รู้สาเหตุแล้วนะเขาคนคนต้องบอกกันคลัตช์แห้งก็ว่าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวผมเหยียบให้ฟังครับพี่เบสสตาร์ทรถฟัง
เก้ อ่าใช่ครับ
อันเนี้ยได้ยินไหมวะ
ในกล้องได้ยินไหม โอเค
ได้ยินไหมอันนี้คือปล่อยคลัตช์นะอ่ะเหยียบคลัตช์
โคตรเท่อะ
ใคร ใครก็ว่ารถพังแล้วพังไหม
ไม่พัง
พัง <laughs> ไม่พังสิอ่าอันนี้เป็นคลัตช์นะครับอันนี้เป็นคลัตช์ยี่ห้อ
เออ
โอ เอส มันจะเป็นแบบนี้
ครับครับครับ
นะครับ อ่ะพูดถึงช่วงล่างกันบ้างดีกว่าครับรถคันนี้เป็นช่วงล่างอะไรครับพี่เบส
ช่วงล่างเป็นแก๊ปครับพี่ ก็ยังไม่หมดคันนี้
ครับ
มีปรับบูชไฟฟ้าของเกรดดี้
อ๋อปรับ boost ไฟฟ้า GReddy มันสามารถปรับตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
ใช่ป่ะมันจะมี low boost ที่ตั้งไว้แล้วก็
โลบูชใช่ครับ
high boost ที่ตั้งไว้ด้วยอ่าหัวเกียร์ครับ
ใช่ครับเซ็ตไว้ได้หมด หัวเกียร์เป็นลาโซ่ อันนี้ถ้าถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัย
ลาโซ่ อ่ะฮะ
ผมไม่ชินเหมือนกัน
อ๋อ
อ่านอ่านตรงๆเลย
<laughs> เป็นลาโซ่
เป็นลาโซ่ครับพี่
อ่ะถ้าอ่านผิดยังไงต้องขอประทานมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะ
ประธานอภัย
ประทานอภัยดีกว่านะครับไม้นี้เป็นไม้สามหลุม
ครับพี่
นะครับที่จริงมันจะมีไม้อีกตัวหนึ่งคือเป็นไม้ห้าหลุม
ห้าหลุมครับ
ห้าหลุมก็คือมีเกจวัดห้าอันอยู่ในอันเดียวกันเขาเรียกห้าหลุมนี่เป็นสามหลุม
อ่าใช่ครับ ครับผม
นะครับพูดถึงเรื่องภายในนะครับผมต้องบอกแบบนี้รถคันนี้ภายในค่อนข้างสมบูรณ์
ครับ
รวมถึงคอนโซลแผงข้างทั้งสองฝั่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมเสริมไว้นิดนึงรถรุ่นนี้ครับมันจะเป็นรถแบบทรงสปอร์ตซึ่งกระจกจะไร้ขอบ
ครับ อ่า
เห็นไหมกระจกจะไร้ขอบแบบนี้ จะมีแค่ตัวประตูเนี่ยที่เปิดได้ตรงโครงกระจกตัวนี้ไม่มีนะครับในยุคนั้นรถแบบนี้สปอร์ตมากๆใช่ครับเรามาดูกันถึงเรื่องหัวใจของรถคันนี้บ้างดีกว่าครับที่โม้ไว้เยอะว่าแปดร้อยม้าถึงจริงหรือเปล่าไปดูครับไป
ครับ เท่เลย ครับ ครับผม
เอาละครับหน้าที่ตรงนี้ต้องยกให้เบสครับในฐานะที่เบสเป็นนักแข่ง
ครับพี่
drag อยู่แล้ว
ครับพี่
รถคันนี้มีของอะไรบ้างครับ
ก็เป็นเครื่อง สอง เจ อย่างที่รู้กันสองเจ Turbo ถ้าเดิมๆจะเป็นโบคู่
เป็นเครื่องสอง เจ ครับผม
ตอนนี้เจ้าของปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
ปรับเปลี่ยนเรียบร้อยเป็นโบเดี่ยวใช้เทอร์โบอะไรครับ
เอชเค ที ห้าสิบเอ็ด อาร์ ครับ
ที ห้าสิบเอ็ดอาร์
อัปเกรดไปเป็น G Ghost รองรับ หนึ่งพันสองร้อย ม้า
อ่าแสดงว่ารถคันนี้ทำขึ้นมาเพื่อรองรับพันม้าแน่นอน
ได้แน่นอนครับ
โอเคครับในส่วนต่อมามีอะไรครับ
รู้สึกว่าจะมีแคมเป็น สองเจ็ดสอง เอช เค นะครับ รางหัวฉีดก็ เอช เค
อ่า
โบออฟก็เป็น เอช เค ครับผม คันนี้ก็เป็นอินเตอร์แท้ด้วยจะเป็นเป็นของ
ครบเลย อ๋อนี่เป็นอินเตอร์แท้ด้วย
Apex
โอเค
นะครับ เรื่องท่ออินเตอร์ เรื่องหม้อน้ำไม่ต้องเป็นห่วง หม้อน้ำสี่นิ้วใหญ่ๆไปเลย
อ่าว่าน้ำสี่นิ้วคือความร้อนไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ครับ ไม่ต้องห่วงครับพี่
ครับผม
ก็คือเครื่องทำมาสมบูรณ์เพราะเจ้าของจูนไปประมาณ แปดร้อย กว่าม้า
แปดร้อยแปดสิบม้าโดยประมาณแต่ว่าโดย
ประมาณครับ
step เครื่องแล้วครับมันสามารถถึงพันได้
ไปได้อีกครับใช่
จริงๆตัวเครื่องมันไปได้อีกนะครับแต่ว่าเจ้าของจูนแบบ safe safe เอาขับสนุก
ขับเล่นขับได้ทุกวัน
อ่าใช่ครับรถตัวนี้เป็นห้าเกียร์นะเป็นเกียร์ธรรมดาห้าเกียร์นะครับโอเค
ใช่ครับ ห้าเกียร์ ใช่ครับพี่ ก็ท่อก็เป็นสี่นิ้วทั้งเส้นครับ รวมปลายเป็นปลายของญี่ปุ่น
อ๋อโอเคครับ
ครบเลยครับ
แสดงว่ารถคันนี้ครับอยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์มากๆนะครับรถคันนี้โอเคเลยนะคันนี้ครับได้ผ่านการใช้งานมาแล้ว
ใช่ครับพี่ ครับ
กรุงเทพอุบลเนี่ยผ่านแน่นอนฉะนั้นแล้ว
ครับผม
สบายๆครับ
ครับพี่
ได้เจ้าของรถคันนี้เป็นรุ่นพี่ผมเองนะครับพูดถึงภายนอกเรื่องของสีบ้างดีกว่านะครับสีรถคันนี้เพิ่งทำมานะครับแล้วก็เคลือบอะไรเรียกอะไรเคลือบแก้วเรียบร้อย
ใช่ เมื่อกี้ผมผมจับเนี่ย
อ่าถ้าใคร
เนี่ยมืออยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ลื่นเลยนะ
ลื่นจริง อันนี้คือลื่นจริง
ลื่นๆจริงๆนะครับเพราะรถคันนี้เพิ่งผ่านการทำสีจะบอกว่าใหม่มากๆแล้วกันนะครับเอาง่ายๆพี่เอาไปแล้วทำอย่างเดียว
ลื่นจริง ทำไงพี่
ขับอย่างเดียว ถ้าแรงไม่พอพี่จูนให้เป็นพันไปเลยอ่ะพี่จูนให้เป็นพันไปเลย
อ่า เพราะทุกอย่างรองรับหมดแล้ว
นะครับ ใช่ครับรถนี้นะครับเป็นรถจดประกอบครับไม่ต้องสนใจแล้วครับว่ารถแท้รถอะไรรถแท้บางทีราคาก็จับต้องไม่ได้แล้วบางทีแบบอุ้ยรถจดรถจดพี่ไม่ต้องไปคิดแล้วเอาให้มันได้รถก่อนดีกว่าเอาให้มันได้
อ่า ครับ
body สวยก่อนแต่มาบอกรถจดรถจดเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเราเข้าใจนะครับว่าต้องรถแท้ด้วยนั้นมันมี
มีครับ
แต่ราคาก็อาจจะแตกต่างกันออกไปครับฉะนั้นวันนี้ครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้วรถคันนี้ครับกับของแต่งที่มีกับเครื่องที่สมบูรณ์แบบนี้รถสมบูรณ์แบบนี้ครับราคาไม่ต้องพูดถึงครับมันรอการขึ้นไปทุกวันทุกวันถ้าผมบอกราคาไปแล้วทุกคนบอกอุ้ยทำไมมันแพงจังแพงวันนี้ถูกวันหน้าหมายความว่าถ้าวันนี้คุณมองว่ามันแพง
ครับผม ครับ ใช่ครับ
แต่อีกสิบปีหรือห้าปีสามปีหน้ามันขึ้นไปสักสี่ห้าล้านคุณบอกเออวันนั้นคุณถูกต้องเปรียบเทียบง่ายๆนะครับถ้าเป็น
อืม
จี ที อาร์ ถ้าเป็น อาร์ สามสิบสี่ จีที
โห
อาร์ ณ ยุคยุคหนึ่งราคาอยู่ประมาณล้านกว่าบาทสองล้าน
อ่า
จอดเนี่ยไม่มีใครซื้อเลยพอถึงณปัจจุบันนี้ขึ้นเป็นสิบกว่าล้านทุกคนหาให้ควัก แบบนี้เหมือนกันครับต้องระวังนะครับถ้าหากว่าคุณช้าอาจจะพลาดรถไฟขบวนสุดท้ายไปก็ได้
ใช่แล้วครับ
เพราะรถคันนี้ราคาแค่เพียง
สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทครับ
ใช่แล้วครับสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเดี๋ยวโทรหาพวกเราครับว่าจัดได้เท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเครดิตของทางลูกค้าด้วยถ้าอยากได้รถคันนี้นะครับโทรหาเบสได้เลยครับเชิญครับ
ครับ ครับผม เครดิตครับ ครับ ติดต่อเบสครับ ศูนย์เก้า ครับ หกแปดหกแปด หกหกหกแปด ครับผม
ไม่นานนะครับพี่อย่าคิดเยอะนะครับมาดูตัวจริงและท่านจะบอกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันสวยมาก
สวยครับ
ระวังตกรถไฟขบวนสุดท้ายนะครับกับรถคันนี้ Toyota Supra แปดร้อยม้าสวยๆคันนี้ครับ
ขับรถ